สวัสดีค่ะจ๋า tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ เขาจะติดต่อคุณมาก่อนไหม เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขา เขาคนนั้นจะตัดสินใจติดต่อคุณมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าคุณต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะทักคุณมาก่อนไหม หรือคุณจะต้องทักเขาไปก่อน คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นจะติดต่อคุณมาก่อนไหม The Empress ตอนนี้คุณรอคอยการติดต่อจากใครบางคนอยู่ ซึ่งมันตรงกับ topic เรามากนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่ใบแรกขึ้นมาจะรู้สึกชื่นชมคุณมาก คุณรอคอยการติดต่อจากเขาก็จริง นั่นหมายความว่าคุณอยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารกับเขา แต่คุณเลือกที่จะไม่ทำอะไร คุณเลือกที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และเป็นฝ่ายรอ ถ้าหากเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาก็ต้องเป็นคนติดต่อคุณมาก่อน ในตอนนี้จ๋าบอกได้เลยนะคะว่า คุณทำตัวเองให้อยู่ในจุดที่มีคุณค่ามากๆ และมันเหมาะสมคู่ควรกับคนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณจริงๆ คุณรอคอยเขา รอให้เขาทักคุณมา รอให้เขาติดต่อคุณมา แต่จะให้คุณเป็นฝ่าย take action ก่อน ชัดเจนว่าคุณไม่มีวันทำ เพราะคุณรู้ดีว่าคุณมีดีในตัวเองแค่ไหน และคุณจะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีของตัวเอง เพื่อติดต่อเขาไปก่อน นี่เป็นสิ่งที่จ๋ารู้สึกชื่นชมในความเป็นคุณนะคะ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้10เหรียญ บางคนนะคะ คุณกับคนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่เคยพูดคุยกันเรื่องอนาคตการสร้างครอบครัวกันอย่างชัดเจนแล้ว แต่ในตอนนี้เขาอาจจะนิ่ง เขาอาจจะหายไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ทำให้คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ดังนั้นคุณเลยเลือกที่จะดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวที่มีอยู่ในตอนนี้ แล้วรอคอยให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อมา คนคนนี้ค่อนข้างใจดำกับคุณมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา เพราะเขาเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะหาย เลือกที่จะไม่พูดหรืออธิบายอะไรเลย แต่ตัวคุณเองก็รักเกียรติและศักดิ์ศรีของตัวคุณมาก ซึ่งจ๋าขอยอมรับนะคะว่าสิ่งที่คุณเป็น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ติดต่อมา แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากนะคะ ห้าถ้วย เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจและรู้สึกผิดหวังกับความรัก บางคนถึงขั้นกับใช้คำว่าหมดศรัทธาในความรักได้เลยนะคะ คุณบางคนหมดศรัทธาในความรักไม่เชื่อถือในความรักใดๆอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณกับเขามีความผูกพันชัดเจนมาก มีความเป็นสถานะตัวจริงกันอย่างชัดเจน มีการพูดคุยถึงอนาคตของกันและกันอย่างชัดเจนแล้ว บางคนก็อยู่กินด้วยกันเป็นครอบครัวแล้ว แต่เขาทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ ซึ่งในตอนนี้คุณก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอยู่เสมอที่เวลานึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้น คุณหมดศรัทธาในความรัก แต่คุณไม่หมดศรัทธาที่จะรักตัวเอง นี่เป็นสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับคุณนะคะ The Chariot ตอนนี้คุณกับเขาคนนั้นอยู่ห่างไกลกันแล้ว หรือโดยพื้นเพ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณแล้วอยู่แล้วก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้ พลังงานของคนคนนี้พลังงานของคนที่คิดของคุณคิดถึง เขาเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณในเกือบทุกๆด้านนะคะ แต่ที่ผ่านมาต้องใช้คำว่าทั้งคุณและเขาพยายามที่จะดันทุลังให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันผ่านไปได้ จริงๆคุณก็มองเห็นปัญหาที่มันอาจจะเกิดได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คุณเชื่อมั่นในความรักศรัทธาในความรัก ว่าความรักของคุณและความรักของเขามันจะทำให้เราสองคนผ่านปัญหาและอุปสรรค และสามารถเดินหน้าไปด้วยกันโดยที่ไม่ทิ้งกันเอาไว้ได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ชีวิตจริงกับความรักที่คุณจินตนาการเอาไว้ มันสวนทางกัน ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนสิ่งที่คุณคิด ความแตกต่างมันทำให้การใช้ชีวิตของคุณและเขามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก ภาษาที่ต่างกัน วัฒนธรรมการเติบโตที่ต่างกัน การสื่อสารหรือความเข้าใจในเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่มันคลาดเคลื่อนกันไปหมด มันทำให้คุณกับเขามีปัญหาสะสมกัน จนสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทิ้งเลือกที่จะหายไปจากชีวิตของคุณนะคะสามดาบและจ๋ามองว่าบางคนมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามด้วย อาจจะด้วยความที่คุณกับเขามีความแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นพอถึงจุดหนึ่งที่ปัญหามันสะสมและประเดประดังมา เขาได้ไปรู้จัก ได้ไปพูดคุยหรือได้ไปมีความสนิทสนมกับคนอื่น ที่มีคุณสมบัติคล้าย ๆ กันกับเขา และเขารู้สึกว่ามันตรงจริต มันเลยทำให้เขาเผลอกายเผลอใจไปกับคนคนนั้น และเลือกที่จะทิ้งคุณ นี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจและหมดศรัทธาในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขาไปเจอคนอื่นที่เขารู้สึกว่ามันถูกจริตตรงจริตกับเขามากกว่าคุณในตอนนั้น เพราะคุณกับเขามันมีปัญหาสะสมที่เกิดจากความแตกต่างเกิดขึ้นมาในระยะยาวเป็นเวลานาน มันเลยทำให้เขาหวั่นไหวกับคนอื่นได้ง่ายนะคะ 9ถ้วย ตอนนี้เขาก็ยังสับสนนะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากทักกลับมาหาคุณไหม มันมีบางวูบบางอารมณ์นะคะ แต่เขายังสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง เขายังไม่แน่ใจเลยว่าเขายังรักคุณเหมือนเดิมไหม หรือว่าเขารักคนใหม่มากกว่า หรือจริงๆแล้วเขาไม่เคยรักใครเลยนอกจากตัวเขาเอง ตอนนี้มันยังเป็นช่วงเวลาของความสับสนที่เขามีให้กับตัวเองและยังพยายามหาคำตอบอยู่นะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารักใครกันแน่ ความรู้สึกว่ารักที่เขากำลังตามหา จริงๆมันคือความรักแบบไหน คนคนนี้กำลังสับสนกับความรักที่เขารู้สึกอยู่ในใจ 9เหรียญ แต่จริงๆเขารู้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนให้กับเขาเป็นอย่างมาก คุณเป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด คุณเป็นคนเดียวที่รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเขาและพยายามที่จะเปิดใจเรียนรู้เขาเสมอมา สิ่งนี้เขารู้สึกสำนึกบุญคุณและรู้สึกขอบคุณมากจริงๆ ที่คุณพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อเข้าใจเขา ถึงแม้ว่าความแตกต่างของเรามันจะมีหลายเรื่อง แต่คุณก็พยายามที่จะเรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ความเป็นเขาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตคู่มันสามารถเป็นไปได้โดยที่มีปัญหาให้น้อยที่สุดในขณะที่เขาไม่เคยช่วยอะไรคุณเลยในเรื่องของการเข้าใจคุณหรือพยายามที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อคุณบ้าง ดังนั้นสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดไม่ใช่ว่าเขาไม่รับรู้นะคะ แต่เขายังรู้สึกสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง สิ่งที่คุณทำให้เขาก็ขอบคุณ และมองเห็นคุณค่าของมันจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่ามันจะทำให้เขาอยู่กับคุณ เพราะความดีของคุณไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ทิ้งคุณไปแล้วเป็นเรื่องคนอื่นที่เพียงแค่ถูกใจในชั่วครู่ชั่วยามนะคะ Justice แต่สุดท้ายนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา คนคนนี้จะกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ เขาจะกลับมารับผิดชอบครอบครัว กลับมารับผิดชอบความรู้สึกของคุณ แต่ก่อนที่เขาจะกลับมารับผิดชอบครอบครัวหรือรับผิดชอบความรู้สึกของคุณ สิ่งแรกที่เขาจะได้รับนั่นก็คือการที่เขาเลือกคนใหม่หรือเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่คุณ และมันทำให้เขาเจอความเจ็บปวดเสียใจ เขาต้องได้รับบทเรียนจากการเลือกของเขาก่อนนะคะ เขาถึงจะตื่นรู้ เขาถึงจะคิดได้แล้วเขาถึงจะกลับมา ถ้าหากในวันนี้เขายังมีความสุขกับคนนั้นอยู่ กับคนใหม่หรือคนที่สามมือที่สามอยู่ เขาจะยังไม่กลับมาถึงแม้เขาจะรู้ว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนก็ตาม เขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อเขาเจ็บปวดเสียใจและถูกกระทำ ย่ำยีทางด้านร่างกายและจิตใจ เขาถึงจะสำนึกได้ และจะกลับมาทำในสิ่งที่ควรทำให้กับคุณ และกลับมารับผิดชอบ ครอบครัวกลับมารับผิดชอบชีวิตของคุณ คนคนนี้ต้องผ่านความเจ็บปวดเสียใจจากการกระทำของคนอื่นก่อนนะคะ เขาถึงจะกลับมาดูแลคุณได้ The Temperance แต่มันมีสัญญาณนะคะว่าภายในเดือนธันวาคม หรือภายในเดือนที่คลิปนี้ออก มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่จู่ๆตื่นขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้อีก คุณอาจจะหมดความรู้สึกแล้วเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่สนใจหรือไม่รอแล้วว่าเขาจะติดต่อมาหรือไม่ติดต่อมา เพราะจริงๆการนั่งรอของคุณน่ะจ๋ามองว่าคุณรอนะคะ คุณให้โอกาสคุณมีเวลาจำกัดอยู่ในใจของคุณ ว่าคุณจะรอเขาถึงเมื่อไหร่ คุณจะให้โอกาสเขาถึงเมื่อไหร่ ถ้าพอถึง deadline ที่คุณคิดเอาไว้ถึงกำหนดการที่คุณวางเอาไว้ แล้วเขายังไม่ติดต่อมา คุณก็พร้อมจะจบแล้วเดินหน้าต่อ ดังนั้นภายในเดือนธันวามันมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและเขา อาจจะเป็นตัวคุณเหมือนที่จ๋าบอก คุณอาจจะตื่นเช้ามาแล้วคุณหมดความรู้สึกกับคนคนนี้ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ หรือคนคนนี้อาจจะไปเจอจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ ที่เขาไปเลือกที่เขาไปใช้ชีวิตคู่ด้วยอยู่ในตอนนี้ แล้วมันทำให้เขาเจอความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จนทำให้เขาอยู่ในจุดที่ต้องกลับมารับผิดชอบ กลับมาชดใช้และกลับมาทำดีให้กับคุณ เพราะเขาถูกเวรกรรมตามทันนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้า สัญญาณการเริ่มใหม่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือการได้เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นจ๋ามองว่าจาก topic ของเราที่เราถามว่าเขาจะติดต่อคุณมาก่อนไหมจ๋ามองว่าเขาติดต่อคุณมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ภายในเดือนธันวาคมนี้เขาจะติดต่อคุณมาอย่างแน่นอน เพราะมันไม่มีทางอยู่แล้วที่คุณจะติดต่อเขาไปก่อน คุณจะไม่มีวันทำแบบนั้น ดังนั้นคนคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะ ภายในเดือนธันวาคมนี้ และเป็นการติดต่อมาเพื่อตั้งใจมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ห้าไม้เท้า แต่เขาอาจจะมาด้วยคำพูดที่ไม่น่ารัก ไม่ได้มาด้วยคำพูดที่พร้อมจะขอโทษ ขออภัยหรือขอโอกาส แต่มันจะเป็นคำพูดที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกโมโหด้วยซ้ำไปในวันที่เขาติดต่อคุณมานะคะ มันอาจจะเป็นคำพูดที่คุณรู้สึกว่าทำไมไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำกับคุณเลยเหรอ ทำไมถึงกลับมาเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทำไมไม่พูดให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรถึงได้ติดต่อมาถึงได้ทักทายคุณมา คนคนนี้จะกลับมาด้วยท่าทางและคำพูดที่ไม่ได้ส่อเจตนาว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่เลย แต่เขาจะใช้การกระทำและคำพูดเดิมๆที่คุณกับเขาเคยใช้กันในตอนที่ยังรักกัน และใช้ความคุ้นเคยในแบบที่เราเคยมีในอดีตมาใช้ให้คุณเห็นจากการกระทำของเขานะคะ ดังนั้นตัดเรื่องความคาดหวังในคำพูดที่น่ารักน่ารักหรือคำพูดที่ทำให้คุณใจฟูได้ไปเลย เพราะเขาจะไม่มีวันทำอย่างแน่นอนในวันที่เขาติดต่อคุณมา ไนท์ถือไม้เท้าเขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภายใน1สัปดาห์หรือภายในเดือนธันวาคมนี้ คนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมาก่อนอย่างแน่นอน และเจตนาในการติดต่อมานั่นก็คือ การติดต่อมาเพื่อขอเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง แต่นี่มันคือกรณีของคนที่วันนี้เขาเจอปัญหา เจอการถูกทรยศหักหลัง เจอความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากคนที่เขาไปเลือกแล้วนะคะ มันถึงจะเกิดกรณีที่เขาติดต่อคุณมาภายในเดือนธันวาคม นั่นคือเขาต้องเลิกลาตัดจบกับคนอื่นแล้วทั้งหมด เขาต้องไม่มีภาระพันธะใดๆติดมือติดเนื้อติดตัวมา ถ้าหากเขาเคลียร์ตัวเองได้หมดภายในเดือนธันวาคมนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือบทสรุปของ topic เราในวันนี้ว่าเขาจะติดต่อคุณมาก่อนไหม ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% กันนะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 7 17 27 คนที่เกิดวันที่ 12 22 ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ